สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชม แม่แอลก็มาอัปเดตค่ะ ได้ลูกเป็ดใหม่อีกแล้วค่ะ พี่น้อง ตอนนี้แม่ของลูกแม่เป็ดก็ แม่แม่เป็ดก็พาลูกๆออกมากินอาหารนะคะ อาหารตามธรรมชาติ หาอาหารตามพื้นดิน กินน้ำบนยอดหญ้า หรือไม่ก็กิน กินยอดหญ้าอ่อนๆ ที่พอจะกินได้เนาะ แม่เขาก็จะสอนค่ะ เนี่ย ตัวสีเทาเยอะเลยนะคะนี่แม่ แม่นี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวนะ สีเทา สีเทาก็เป็นสีหม่นๆนั่นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช่ เก้าตัว นี่นะคะ พามาอัปเดตค่ะ ธรรมชาตินี่ ธรรมชาติรอบบ้านนะคะ เป็ดตัวอื่นๆก็มากินหญ้าเหมือนกัน กินยอดหญ้านะคะ เผลอๆก็ได้กินแมลงนะคะ นี่ ระวังก็แต่กานะคะ กาแล้วก็สุนัข แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในบ้านนะคะ แต่ว่าก็สุนัขตัวเองนะ พอดีแม่แอลได้มีคนยกสุนัข อ่าพูดว่าน้องหมาแล้วกันเนาะ มีคนยกน้องหมาให้ตัวใหม่นะคะ ตอนนี้ยังฝึกไม่ได้นะคะ เขาจากนิสัยเดิมเขาเคยงับลูกไก่นะคะ ที่นี่เขามาอยู่ที่นี่เขาก็มันงับลูกเป็ดนะคะ เรายังสอนไม่ได้เหมือนเหมือนหมาที่เราเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะคะ แต่เราก็พยายามสอนอยู่นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ